Say hi ค่ะเพื่อนๆทุกคน Welcome to No Why No Life นะคะ วันนี้พบกันในช่วง JAIFU ค่ะ เป็นช่วงที่เราจะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับดารานักแสดงที่พวกเราชื่นชอบกันมากๆ ที่แค่พวกเราเห็นเขาในบทบาทการแสดงไม่ว่าจะบทบาทแบบไหนเนี่ย ก็ทำให้เราใจฟูได้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับ อี พี แรกในวันนี้นะคะ แอดกำลังจะพูดถึงนักแสดงที่กำลังม้ามืดเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการนะคะ เขานะคะเริ่มต้นในบทบาทของพระรองที่แสนดี จนตอนนี้เขาก็ได้มาแสดงในบทบาทของพระเอกแล้วล่ะค่ะ เขาคนนี้ก็คือ เติ้งเหวยนั่นเองค่ะทุกคน โดยพระเอกหน้าหวานท่านนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ อายุ สามสิบ ปีแล้ว โดยบ้านเกิดของเขาเนี่ยอยู่ที่เขตปกครองตนเองมองโกเลีย ที่เมือง ฮู่เหอเฮาเทอค่ะ ที่ประเทศจีนนั่นเอง โดยเขาเนี่ยมีพื้นฐานการเต้นตั้งแต่เด็กนะคะ มีพื้นฐานที่ดีพอสมควรเลย เขาได้ทำการเข้ารับการศึกษาที่ Central Academy of Drama นะคะ หนึ่งในสามสถานศึกษาที่ขึ้นชื่อมากๆเกี่ยวกับการแสดงและการบันเทิงต่างๆ ชื่อแฟนดอมของเขาก็คือ Diamonds นะคะ โดยมีสีประจำด้อมก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเติ้งเหวยนะคะ เขาเดบิวต์เป็นนักแสดงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในบทบาทของพระรองในเรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกรเนี่ย เป็นผลงานเดบิวต์ของเขาเลยค่ะ โดยเขาเนี่ยรับบทเป็นเสวียเชียนสวิน หรือประมุขหอหลัวเฟิงของน้องนกชิงชิงนั่นเอง คือเป็นพระรองที่มีคู่ของตัวเองนะคะ คือออร่าเนี่ยพุ่งปรี๊ดตั้งแต่เรื่องแรกเลยละค่ะ ดูภายนอกเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะคะ อารมณ์ร้าย แต่จริงๆเนี่ยก็เป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็ขี้หึงมาก และรักน้องชิงชิงของเรามากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะคะ แต่ทำออกมาได้ดีมาก ทำให้คนดูเนี่ยจดจำเขาในบทบาทของประมุขหอได้เลยล่ะค่ะ บทบาทต่อมาทำให้คนดูรู้จักเขามากขึ้นในบทบาทของเฉียนเฉิง ท่านประธานสุดหล่อของชิงอ่ายกรุ๊ปนะคะ ในซีรีส์เรื่องกาลเวลากับดวงดาราแห่งรัก เล่นกับพี่เอ่อหลิวไห่ควานนั่นเอง ภายนอกเนี่ยดูเป็นหนุ่มที่เก่งมากนะคะ มากไปด้วยความสามารถที่ใครๆก็อยากทำงานด้วย เป็นคนที่อยู่ข้างกายเจียงไปจีพระเอกของเรื่องนะคะ ภายนอกเป็นเช่นนี้ แต่ภายในใจของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีปมในใจที่ไม่อาจลบล้างไปได้เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆและหล่อมากคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็อยู่เคียงข้างพระเอกของเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้ ต่อมาทุกคนมาพบกับพ่อบ้าน เอ ไอ สุดหล่อกับบทบาทของเจียเคอร์หรือว่าแจ็คนะคะ ในซีรีส์แฟนตาซีทะลุมิติเข้าไปในเกมกับซีรีส์เรื่อง Sexy Beauty นะคะ หรือบล็อกเกอร์สาวทะลุมิตินั่นเอง เป็นบทบาทของพ่อบ้าน เอ ไอ ที่คอยแนะนำภารกิจและเป็นคู่หูคู่คิดของนางเอกซื่อเหยียนที่รับบทโดยคงเสวี่ยเอ๋อนะคะ หล่อมากคือเก่าค่ะนายคนนี้เนี่ย และอีกครั้งในบทบาทของพระรองที่แสนดีอย่างฉินเคอในซีรีส์เรื่องฉงจื่อลิขิตหวนรัก เรื่องนี้เนี่ยเป็นพระรองที่ทุ่มเทกับนางเอกฉงจื่อมากๆ เขารับบทเป็นซื่อจื่อของเหยียนอ๋องนะคะ เป็นผู้บ่าวรูปงามเย่อหยิ่งและทะนงตนมากๆ รักฉงจื่อเนี่ยเหมือนกับน้องสาวแท้ๆของตัวเอง คอยดูแลอยู่ตลอดแบบตลอดจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าซุ่มทำเงียบๆนะคะ แต่ก็คือทุ่มเทชีวิตและยอมตายเพื่อฉงจื่อได้แบบที่นางเอกเนี่ยไม่ต้องเอ่ยปากนั่นเอง ก็คือรักนางเอกมากๆนั่นเองค่ะ เป็นพระรองที่แสนดีมากๆเลย ผลงานต่อมาของเขานะคะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ฟอร์มยักษ์สาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอย่างซีรีส์เรื่องจันทราอัสดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้รับบทเป็นหลายบทบาทเลยนะคะ คนละ time zone กันนั่นเอง โดยเขารับบทเป็นกงเย่จื้ออู้นะคะ ผู้รักในกฎเกณฑ์และหลงรักในตัวของหลีซูซู อีก character หนึ่งก็คือเอ่อเซียวหลินนะคะ องค์ชายหกและซางโย่นะคะ พี่ชายของซางจิ๋วนะ เป็นองค์ชายแห่งเผ่าหอยมุกแห่งแม่น้ำโม่นะคะ เรื่องนี้คือแต่ละคนแสดงเป็นหลายตัวละครเลยค่ะ เก่งกันมากๆเลย ซึ่งตัวของเติ้งเหวยเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีมากๆ ตลอดที่เราพูดมาเนี่ย พ่อหนุ่มเติ้งเหวยก็แสดงในบทบาทของพระรองที่แสนดีมาตลอดเลยใช่ไหมคะ จนได้กลายเป็นพระรองที่ครองใจเหล่าแฟนๆนั่นเอง และท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นพ่อหนุ่มหน้าหยกคนนี้ในบทบาทของพระเอกผู้ใจกว้างอย่างทูซานจิงนะคะ หรือชื่อแรกของเขาเนี่ยก็คือเย่ซือชีในซีรีส์เรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั่นเอง ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองเลย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเรื่องนะคะที่ถูกเลือกของแท้นะคะ โดยได้ลงเอยกับนางเอกเสี่ยวยาวของเรานั่นเอง เป็นคนที่ได้แต่งงานกับเสี่ยวยาวเป็นคนสุดท้ายนะคะ ดีที่พวกเขามีความสุขนะคะ แต่แอดเชื่อว่าคนดูยังซ่อมตับไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทูซันจิงเนี่ยเริ่มมาก็สะบักสะบอมอย่างสุดๆ เอาซะจำบ่ได้เลยค่ะ มีแต่รอยแผล ได้นางเอกช่วยเหลือเอาไว้นะคะ จนเขาเนี่ยให้ใจนางเอกตั้งแต่นางเอกยังเป็นหมอพี่ลิ่วอยู่เลยค่ะ เขาเป็นถึงคุณชายรองเผ่าชิงชิว ชิงชิวขึ้นชื่อว่าอะไรคะทุกคน ก็คือจิ้งจอกนั่นเองใช่ไหมคะเอ่อเมืองชิงชิวเนี่ยก็เป็น character ที่อบอุ่น เป็นพ่อไมโครเวฟที่เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกับเสี่ยวยาวนั่นเอง ร้องหนักมากเรื่องนี้เนี่ยน่าสงสารทุกตัวละครเลยล่ะค่ะ และเรื่องล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือบทบาทของซูอี้สุยนะคะ จากเรื่องอาจารย์มารหวนภพค่ะ เป็นพ่อหนุ่มทรงแบดที่จะต้องขัดเกลานิสัย คือปกติเนี่ยเขานิสัยสุขุมและเยือกเย็นนะคะ แต่พอความจำเสื่อมเนี่ยกลายเป็นพ่อคนเผด็จการเลยทันที ซึ่งเขาเป็นลูกนอกสมรสของชินอ๋อง เขาถูกใช้ให้เป็นอาวุธสังหารคนนะคะ มีความวิเศษคือเป็นบุตรมารภาชนะรองรับน้ำพุวิญญาณที่มีพลังชั่วร้ายของราชามารได้ มีอาจารย์คือมู่ชิงเกอ เป็นคนที่เก่งและไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้กับนางได้เลย ยกเว้นลูกศิษย์คนนี้ค่ะ แต่ตัวของอี้สุยเนี่ยก็คือไม่จอยอย่างหนัก เพราะไม่ได้เต็มใจที่จะเป็นศิษย์นะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็กับดักลวงใจตัวเองค่ะ หลงรักเขาและพยายามทำตัวดีเพื่อเอาใจนางเอกนั่นเอง เอ็นดูเกินทุกคน เอาจริงๆนะคะ เติ้งเหวยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีใบหน้าฟ้าประทานมากนะคะ แอดชอบดวงตาและรูปปากของเขามากเลย คือรับส่งกันอย่างดียิ่งกว่าเซตเตอร์และสไปเกอร์ในไฮคิวอีกนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ แอดพูดไปเรื่อย คือหล่อมากๆเลยค่ะ ยิ่งบทบาทของซูอีซุยนะคะ คือออร่าอย่างมาก แสดงก็ดี และยังมีซีรีส์ที่ยังไม่ได้ออนมาให้เราดูอีกนะคะ เราก็จะมารอดูบทบาทของเขากันค่ะ จากพระรองที่จริงใจจนตอนนี้เขาได้เลื่อนขั้นเป็นพระเอกที่จริงใจแล้วนะคะ รอติดตามเขาต่อไปนะคะทุกคน เขาต้องไปได้ไกลกว่านี้แน่ๆ แอดเชื่อแบบนั้นค่ะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใดนะคะ ข้อมูลตกหล่นอะไรยังไงนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปติดตามเติ้งเหวยกันเยอะๆนะคะทุกคน